พี่น้องเมืองนานสิพามาสอบสัมภาษณ์คุณแม่ เรามาเก็บบักขามนะคะ ต้นบักขามหลายหลาย หอนแห้ง แม่ตรงไปนี่มีสวนอยู่บ่จ้า มีสวนบ่ลงไปนี่
บ่มีถนนเด้อ
พ่อแม่นั่นลูกสิลงไปหาทายสวนเกษตรแม่แม่
มันมีแต่ป่าอ้อยเพิ่น
บ่
เออ
หันหันสวนเกษตรต้องไปบ้าน
ไปบ้านนิคม
ไปไปบ้านนิคมนะเพิ่นเพิ่นสิปลูกผักปลูกข้าวโพด
ก็บ้านสาคาม
อยู่ทางใดล่ะพ่อบัดนี้
ปลูก
ไปเลยบ้านนิคมอ่ะ
เลยอ่าเลยนี่นี่ไปแล้วมันมันมันสิมีสะพาน
เสียวงานไปส่งครู่อ่ะ
<laughs> แม่
ส่งคุณอ่ะ
ไปบ้านนิคมนะไปไปไปฮอดนั่นมันสิมีทางติดไว้ว่าแวะบ้านดงค่ำเข้าไปเลยประมาณจัก
ก็สิวางสั่นเคยพาอั่น
กิโลกว่าๆบัดนี้ เทิงเทิงสองข้างทางเลยเต็ม
หมู่ลูกไป
อ
ไปหมดเลย
อั่นื
ม
พาหมู่ลูกไปว่า
จ้ะอันนี้แม่มาเอาหยังมาเอาบักขามบ่
แม่น
โอ้มันบักขามจังไดนี่แม่
ขามสม
โอ้บักขามส้มติมีหน่วยดิบอยู่บ่ฮะ
หน่วยนี้บ่มี
อัน
นี่กระหงกระหัง
หาทายอันสวนเกษตรพี่น้องเฮานี่ล่ะพ่อ
บ่ต้องไปบ้านนิคม
มึง
บ้านนิคม
อืมบัดนี้ความจริงว่าหนูขี่รถมาเอาไปถามตากับยายอยู่นั่นก็หน้าบะเทียนเขาเจ้าหูจักว่ะ
มันหันมีแต่ป่าอ้อยล่ะพูนพวกสวนเกษตรบ้านนิคมกับบ้านนั่น
อ๋อ
อันบ้านอัน
จ้า
สะคาม
บ้านทุ่งย่างบ้านสะคามแม่น
โอ้ บ้านทุ่งย่าง
อืม
นี่มีไผเฮ็ดดอกมันนอนขี้แห่หักบ้าน
อืม เมื่อกันบักขามแม่ก็จะแล้วมาเอาบักขามนะพี่น้อง
ฮะ ปูเฮือนเหรอ
นำเลยแว่มาถามเมืองค่ะ
โอ้ยแต่ปูเพียกอะ
อย่าไป
เอ็นบ่อนหลังคาคนเขาก็ยังมาลักเอา
ไปนี่แล้วก็เลยเลยไฟฟ้าไป
เออเอิ้นตำรวจมาตำรวจยังบ่มา
เมืองพี่น้อง ได้หลาย หลายคักจัง บักขามทั้งปุ๋ยบักไงด้วยค่ะ
เพิ่นเอิ้นมาบอกว่าไปจับผู้ร้ายซอยโอ้ยเกิดเขามีปืนก็ตายฟรีตัวซั่นดอก
อืม เอออันนี้เฮ็ดได้แต่อ้อยว่าติพ่อนี่รอนี่
แม่นมีแต่อ้อยเบิดล่ะมีแต่ป่าอ้อยเบิดเลยอยู่นี่
โอ้
ทางพุ่นกับป่าอ้อย
จ้า
นี่ละไปไปนี่ละเลย
ไปบ้านนิคมเด้อเพิ่นปลูกทุกอย่างเลย
เลยเลยบ้านหนองแกไปก็ไปเข้าบ้านนิคม
ค่ะ อืม
พ่อฮอดบ้านนิคมไปไปฮอดซื้อโรงเรียนบ้านบ้านบ้านนิคมเลี้ยวซ้ายยิ่งไปเลยประมาณกิโลกว่าแม่นบ่ทั้งสองฝั่งฝั่งทางเลยบัดนี้
บ่
ป่าเขาโคตรป่าบักทั่วป่า
ทางที่ไปบ้านดงคำ
อืม
ไปรอดหลายโพด
อ่าเพิ่นก็อยู่หั่นละ
สวนเกษตร
กับพาลูกสาวไปไทยคือกัน
ก็อยู่หั่น
อืมบ้านดงคำติพ่อ
แม่น แต่ว่าอันมันบ่ฮอดบ้านดงคำมันเป็นของบ้านนิคมเพิ่นเพิ่นปลูกผักขาย
เออๆ จ้ะเลยสะพานไปไป
เลยสะพานไปจักน้อยนึงอะมันมีโรงเรียนบ้านนิคมอยู่ฝั่งทางนั้น
เขามีป้ายอยู่ดอกนะไป
ค่ะ
ตรงข้ามมันมันสิมีป้ายบอกอยู่ดอกว่าแวะบ้านดงคำ
โลด
นั่นละเลี้ยวซ้ายไปเลย
อืม จ้ะๆ เออๆพวกหนูสิได้กลับคืนไปทางพู้นใหม่มาเห็นอันนี้โอ๊ย
เออ
ก็เลยเหลียวเห็นหมู่เจ้าเด้ก็เลยแวะมาถามซั้นดอก
ต้องไปไปพูดละมันจังค่อยสิมี
อ๋อจ้ะๆขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะจ้ะ
ผัก ป่าเขาโคตรป่าบักทั่วป่า
อืม
อันนี้อันผักกาดเอียงเพิ่นทุกอย่าง
ให้พี่น้องสิขึ้นไปนิคมหนองตาลจ้ะให้คุณพ่อแล้วว่ากลับไปทำคุณค่อยมีหลายจ้ะพี่น้อง
มีแต่ อันเห็นตาเขาเก็บเห็ดล่ะสิตายส่วนพะไยไปอยู่อั่นแถวอุบลอยู่
โอ้อันนั้นถุง
เนาะ
ถุงอันนั้นเดียววะถุง
เห็นเขาเก็บเห็ดเหลือใจ
เออได้หลายติแม่ติอืม
ในกระเป๋าแดง
อาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
นั่นล่ะไป